แสงสีเหลืองความยาว ห้าร้อยเก้าสิบ นาโนเมตร เป็นลำขนาน ฉายผ่านสลิตคู่นะครับ มีระยะระหว่างสลิต สองร้อยห้าสิบ ไมโครเมตร แสงที่ตกกระทบบนฉากสลิตซึ่งอยู่ห่างจากสลิตนะครับ ห้าสิบ เซนติเมตร มีความเข้มดังรูปนะครับ ระยะ x จะเป็นเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตร ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนนะครับ คือตกใจถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของกราฟอะไรพวกนี้นะครับ แต่ให้คิดในใจเสมอนะครับว่า ข้อสอบยังไงยังไงก็ไม่ออกเกินหลักสูตรนะครับ โดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์นะครับ วิชาอื่นคุณไม่แน่ใจนะ แต่ว่าฟิสิกส์แน่นอน แค่นี้ก็ แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วนะครับ แค่นี้ก็ยากแล้ว ไม่ได้เกินหลักสูตรเลย เพราะนั้นไม่ว่าจะให้กราฟอะไรมา ก็ต้องคิดถึงว่าเราเรียนอะไรมานะครับ โดยเฉพาะถ้าบอกว่าใครเคยทดลองเนี่ยจะเห็นภาพได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวจะวาดภาพ ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ภาพนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแถบ มืดนะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นแถบมืดอ่านี่ก็แถบมืดนะครับ อ่านี่ก็มืดเหมือนกัน อันนี้เป็น node แล้วกันนะฮะ node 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 อ่ะคราวนี้ ให้ตัวนี้เป็น A หนึ่ง อันนี้เป็น A สอง ครับ ส่วน node เราไม่ต้องไปดูแล้วกันนะครับ เราดูแค่ antinode ก็พอนะครับ แถบสว่าง เพราะฉะนั้นระยะ x ก็คือระยะที่นะครับ เขาถามว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ย มันห่างกันเท่าไหร่ ก็แค่นี้เองนะครับ มันไม่มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นเราก็มาดูครับ เอ หนึ่ง ก่อนแล้วกัน นะ ก็จองที่ให้ เอ สอง ไว้ก่อนแล้วกันนะ เราต้องคิด เป็นการวางแผนนะเวลาเราเขียน บล็อกนี้บล็อกนี้อะไรเพราะทำนองนี้นะครับ สมการนะครับ สมการของการแทรกสอดนะครับ ก็มีอยู่ว่านะครับ d sin theta นะครับเท่ากับ n lambda ตัวนี้เป็นของ antinode นะครับ เมื่อ n เท่ากับศูนย์ นะ เดี๋ยว พื้นที่ไม่พอนะครับ เดี๋ยว เราจะเขียนอย่างนี้นะครับ เขียนไว้ข้างข้างข้างๆก็ได้ฮะ n เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น d sin theta เท่ากับ n lambda เหมือนกัน คราวนี้นะครับ d อ่าก็คือ เป็นระยะระหว่างนะครับ สลิตก็คือตัวนี้นะ สองร้อยห้าสิบ ไมโครเมตร แต่เราจะเพิ่งไปแทนค่าแล้วกันเนาะ เป็น d อย่างนี้นะครับ sin theta นะครับ ก็คือ อ่า x ส่วนด้วย d ใหญ่นะครับ อันนี้เป็น x หนึ่งแล้วกันนะ เท่ากับ n ตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ คูณกับ lambda โอเคนะ ต่อมาครับ d ตัวนี้เป็น x สองนะครับ อืม แล้วก็ตัวนี้เป็น d ใหญ่นะครับ แล้ว n ตัวนี้เป็นสองนะครับ เป็นสอง lambda โอเคไหมครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่า ระยะนะครับห่างก็คือ ตัวนี้ระยะตัวนี้เป็นเดลต้า x แล้วกันเนาะเขียนว่าเป็นเดลต้า x นะเพื่อจะไม่ให้งงนะครับ เพื่อจะเขียนว่าเป็น เดลต้า x อ่า ข้อนี้ตะกุกตะกักกันนิดนึงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดลต้า x ครับ เดลต้า x ก็คือจะได้ว่าเป็น x สองนะครับลบด้วย x หนึ่ง โอเคไหมครับ อ่าว่ามันห่างนะครับจากระยะกลางนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มาเป็น ตัวนี้เป็น x หนึ่งนะครับจะเท่ากับ d ใหญ่คูณ lambda หารด้วย d เล็กนะครับ ส่วนตัวนี้ x สองครับ จะได้เท่ากับ สอง lambda d ใหญ่หารด้วย d เล็กครับตัวนี้เป็นสมการที่สองนะตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอจะมองเห็นภาพแล้วนะครับว่าต้องเอา สองตั้งนะครับลบด้วยหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เดลต้า x นะครับ จะเท่ากับ x สองลบด้วย x หนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็จะได้ว่าสอง lambda d ใหญ่หารด้วย d เล็กนะครับลบด้วย d อืมเดี๋ยว เขียนให้สวยๆขึ้นนิดหนึ่งแล้วกันนะปุ๊บปุ๊บ คุณจะเขียนว่า lambda d ใหญ่หารด้วย d เล็กนะครับ เพราะฉะนั้น เดลต้า x นะครับคือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับเขาถามว่าเดลต้า x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ สองลบหนึ่งนะครับ แลมด้า d ใหญ่หารด้วย d เล็กโอเคเพราะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับแลมด้า d ใหญ่หารด้วย d เล็กนี่แหละครับ หลังจากนั้นค่อยมาแทนค่าตัวเลขเข้ามานะครับจะจบแล้วแลมด้าความยาวคลื่นครับตัวนี้ครับ ห้าร้อยเก้าสิบ นาโนเมตรก็คือคูณสิบกำลังลบเก้านะครับ d ใหญ่ครับเขาบอกว่านะครับ ห้าสิบเซนติเมตรนะ คูณกับห้าสิบคูณสิบกำลัง ลบสองนะครับ d เล็กเหรอครับ d เล็กก็คือนี่ครับ สองร้อยห้าสิบไมโครเมตร คูณสิบกำลัง ลบหกนะครับ โอเคไหมครับ มันไม่มีอะไรมากนอกจากการคิดเลขแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คงไม่ต้องมาคิดให้ดูให้มัน เสียเวลาเวลานะครับมันจะตอบว่า หนึ่งจุด หนึ่งแปด มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเด็กคนไหนนะครับคิดได้ไม่เหมือนที่ครูคิดนะครับครูอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ลอง กดนะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับแล้วถ้าอยากให้ติดตามนะครับถ้าเห็นว่าสิ่งที่ครูสอนแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับก็อยากให้ติดตามครบถ้วนนะครับกด subscribe กันได้นะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ